สวัสดีครับ ผม RexyRasu นะครับ คลิปนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ นี่เลยด้านหน้าพี่เลยนะครับ กล่องสุ่ม Pop Mart นะครับ นี่ พี่ก็ไปสุ่มมาแล้วก็สั่งจากออฟ Pop Mart Official ด้วยนะครับ แล้วก็บางกล่องนี้เปิดมาแล้วแต่พี่ยังไม่ได้แกะตัว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่จะได้ตัวไหนบ้าง เริ่มจากกล่องไหนดีมา เดี๋ยวเรามาเรียงกันเลยนะครับ นี่ มีหลายคอลเลกชันมาก เดี๋ยว วางไว้ก่อนเนาะ <laughs> ก็จะมีมอลลี่งั้นเริ่มจากอันนี้เลยแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นเอ่อคอลเลกชัน The Conjuring Universe นะครับผม นี่ เขาก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สุ่มนะครับ แล้วก็มีหนึ่ง Secret อันนี้พี่ก็ไปสุ่มมานะครับ แต่นานมากนะครับ ช่วงน่าจะช่วงเอ่อ ตุลาของปีที่แล้วนะครับ ช่วงฮาโลวีน ใช่ นี่ Conjuring Universe เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกันนะครับ เหมือนเดิมเราจะไม่ดู การ์ดนะครับ นี่ ซอง Pop Mart นะครับ มา แตนแตนแตนชวลอุ้ย ได้ พี่จะออกเสียงถูกไหมเนี่ย <laughs> ไม่เห็นด้วย นี่นะครับผม สวยนะครับของจริง เป็นเหมือนกับ เออเขาใส่หมวกนะครับ เนี่ยหมวกคลุม แล้วก็ตา ตากลมๆนี่ เป็นรูปดาวแฉก อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนใส่ใส่ใส่ผ้าคลุมหัวครับ นี่ เหมือนพวกหนังเวทมนต์นะครับ ไม่รู้ว่าเขามีมี prop มีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ดูการ์ดก่อนนะ อ่ามีนี่ อ๋อ นี่มีมีมี prop ด้วย นี่ครับผม The Furry Man นะครับ นี่ นี่เป็นการ์ดของเขานะครับ เดี๋ยววางนี้ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามา แกะพ็อปกันเลย เขามีฐานให้ด้วยนะครับ นี่ เก๋มาก เวียนนี้มันเหมือนกับโคมไฟนะครับ เหมือนถือโคมไฟอ่ะ นี่ พี่ขอดูการ์ดก่อนนะ เขาก็จะเอา เสียบไว้ตรงมือ เพราะเขามีอันนี้ครับ เหมือนมีมีอย่างเงี้ย ที่เสียบอะครับ ตรงมือ วิทำดีนะครับ อันนี้ ของ Conjuring <laughs> แป๊บหนึ่งนะ พี่อาจจะเสียบไม่ตรง นี่ ได้ละ เหมือนโคมไฟอะครับ แล้วนี่ก็วางเอาไว้ตรงด้านหน้า เกี่ยวเอาไว้ นี่อุ๊ยน่ารัก สวยนะครับ แล้วก็ตรงตรงผ้านี่ทำดีมาก <laughs> ร่วงไปแล้ว อันนี้ เดี๋ยวพี่ค่อยเก็บเนาะ นี่นะครับ เหมือนทำท่าจุจุ ห้ามส่งเสียง นี่ น่ารักนะครับ แล้วเขาก็มีฐานให้ด้วย นี่วางไว้ตรงนี้เลย มา อันที่สอง อันที่พี่เปิดแล้วดีกว่าเนาะ เป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้พี่ก็เปิดแล้วแต่ได้นานมากแล้วแต่พี่จำไม่ได้แล้วพี่จะได้ได้ตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่จะได้ตัวไหน พี่ก็ลืมแล้ว มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สุ่มนะครับ แล้วก็มีหนึ่ง secret นี่ เป็นของน้อง Skull Panda นะครับ ชื่อว่า Ansel Castle นะครับผม ไม่รู้ว่าพี่สะกดออกถูกหรือเปล่าเนาะ <laughs> นี่ อันนี้พี่ก็เปิดมาแล้วแต่พี่ยังไม่ได้ไม่ได้เออแกะซองนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเพราะพี่ก็ลืมแล้วครับ ได้มานานมาก เพราะข้อนี้ออกนานแล้วนะครับ พี่ก็ยังไม่ได้เอามาแกะให้ดูกันเลย นี่ มาลุ้นพร้อมกัน แตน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 ชเวลหุยได้ตัวไหนอ่ะหุยสวยเหมือนกันนะ น้องเป็นสีเข้มอะครับ น้องเป็นสีเข้ม นี่ ได้น้องคนนี้ นี่ครับ เห็นไหม น้องคนนี้ แล้วก็เขามีหน้ากากด้วยนะครับ น้องเขามีหน้ากากวิเดี๋ยวเรามาดูกัน หน้ากากเหมือนเป็นแม่เหล็กเลยอะนี่เป็นเหมือนหัวกะโหลกเลยอะวิสวยเหมือนกันนะ มา เรามาติด นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนเนาะ น้องเขาก็จะเป็นสีเหมือนกับสีน้ำตาลเข้มไอ้สีสีเทาเข้มๆอะครับ นี่หน้า แต่ของ Skullpanda นี่เขาก็จะแบบพวกหน้าเขาจะเฉียวเฉียวเขาจะชอบแต่งหน้าแบบเฉียวเฉียวก็จะเป็นลายลายเหมือนกระดูกนะครับ ตรงช่วงนี้ช่วงแขนมาเดี๋ยวเราติดหน้ากันเลยดีกว่า น่าจะเป็นแม่เหล็กเพราะตรงนี้เป็นนี่นี่ครับ เป็นเหล็กอ่ะอ่าใช่ด้วยอุ้ยสวยนะครับ นี่ สวยนะครับวิเก๋ด้วยนะ พี่ก็สั่งพี่ก็ซื้อมานานแล้วครับแต่พี่ยังไม่เคยมาแกะเลยพี่ก็ลืมเลยว่าพี่ได้ตัวไหน เนี่ยครับ ก็มาแกะให้ดูกันเลย นี่ คลิปนี้ก็จะหลายคอลเลกชันหน่อยเพราะ แบบนี้ก็สนุกดีเนาะ แล้วก็มาของมอลลี่เลยดีกว่าเนาะ มอลลี่อันนี้น่าจะเป็นคอใหม่ คอใหม่นะครับ เขาก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เหมือนกันนะครับผม นี่ สิบสอง อันนี้มอลลี่ Super Power นะครับผม น่ารักเนาะ เดี๋ยวเรามา ลุ้นกัน ลุ้น อุ้ย <laughs> รู้เลย ว่าว่าได้ตัวไหน นี่ดูซองเขา เป็นหน้ามอลลี่ด้วย แตนแตนแตนชเวลนี่ได้น้องคองอ่ะ น่ารักมาก น้องคองน้องคอง นี่ครับการ์ดน้อง มอลลี่ ก็จะเป็นเหมือนเป็นกำมะหยี่ด้วยนะครับตัวตัวน้องเขาอะครับ นี่ สีดำ น่ารักเนาะเหมือนใส่ใส่ใส่คอสเพย์อะ ตัวเอ่อตัวคิงคองนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นขนนะครับเป็นเหมือนกำมะหยี่อะครับ อืม แล้วน้องเขาก็จะถือตึก <laughs> อุ้มตึกไปเลย ใช่ไหมอุ้มตึกหรืออุ้มอะไรเนี่ยอ๋อ อันนี้เขียนว่า Pop Mart เป็นตู้ เป็นตู้ เหมือนเป็นตู้ไอเนี้ยตู้อะไรที่เราที่เขาไปเนี่ยครับกล่องสุ่มอ่ะตู้กล่องสุ่มที่พี่เคยรีวิวอยู่นะนี่ ตู้กล่องสุ่ม เดี๋ยวนี้ก็จะมีหลายหลายแล้วนะครับออกมาเยอะแล้วนะตู้กล่องสุ่ม น้องเขาก็จะแบกนี่ครับมี แบกเอาไว้ แบกไว้เลย แน่นหนามากนี่ น่ารักจริงๆเลย น่ารักแบกไว้เลยถือไว้เลย อืม อันนี้คองนะครับแล้วก็มานี่เลย อันนี้จะเป็นของ น่าจะเป็นเอ่อมอลลี่เหมือนกันนะครับ คอ อ๋อไม่ใช่ อันนี้จะเป็นของคอลเลกชันเลยครับของของตัวคอลเลกชันเลยก็จะมีหลายหลาย หลายคอลเลกชันเลยนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับแล้วก็มี secret อันนี้จะมีหลายตัวละครเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้น่าจะทำมาในช่วงของตรุษจีนเอ้ยช่วงปีปีมังกร หรือตรุษจีน เนาะ <laughs> มาเราแกะกันเลยดีกว่าไม่รอช้า มาลุ้นกัน ว่าพี่จะได้ตัวไหนเพราะสั่งมาก็นานแล้วนะครับว่า แต่พี่ไม่ได้มาเปิดเลย นี่ครับ แตนแตนแตนชเวล อุ้ยนี่ ใหญ่ดิ อู้ ไฮโซอลังการ อันนี้ได้น้องมอลลี่นะครับอุ้ยการ์ดนี่เขาเป็นแววแววด้วยนะครับนี่ การ์ดวิบวับด้วย เป็นมอลลี่นะครับ เป็นมอลลี่อันนี้เก็บไปก่อน ถือกังหัน เหมือนเหมือนไอ้นี่เลยนะครับไซอิ๋วเนาะ ใช่ไหม เหมือนไซอิ๋วไหม แล้วก็ถือกังหันครับ เดี๋ยวพี่ ติดกันเนาะ กังหัน อุ้ยนี่หมุนได้ด้วย กังหันหมุนได้ด้วยนี่หมุนเร็วด้วยนะครับ ตรงหัวน้องเนี่ยครับก็จะเป็นใสๆเห็นไหมครับนี่ใสๆหน้าเขา ท่านี้เท่มากเลยน้องก็จะมีหางด้วย เป็นเหมือนมังกรนะครับ นี่ ทำสวยนะครับ ดีทง detail อะไรพวกเนี้ย แล้วก็หน้าน้องสวยนะ นี่ เขามีกิมมิคให้เล่นด้วยนะครับหมุน มา อันนี้วางไว้อย่างนี้เนาะ จะได้เห็น นี่ มา อีกกล่องหนึ่ง พอคลิปนี้เราก็เปิดหลายกล่องเนาะ สนุกดีมาเอามาเปิดหลายกล่องแล้วก็หลายแบบคอลเลกชันแบบเนี้ย เนาะสนุกดีเนาะ มาพี่จะได้ตัวไหนพี่ก็สั่งมาแล้วก็ลืม แตนแตนแตนชเวล ขาดไม่ได้ <laughs> เหมือนลูกรัก ขาดไม่ได้เลย เนี่ย น้องคนเนี้ยขาดไม่ได้เลย Cry Baby น่ารักมากนี่ การ์ดขน้องเขา แต่คอลเลกชันนี้เขาก็จะมีสีพิเศษด้วยนะครับสีพิเศษนี้มีทุกตัวเลย นี่ นี่น้องก็จะเป็น Cry Baby นะครับผม น้องมีเขามีปีกน้อยๆด้วยนะครับกิมมิคของน้องก็จะเป็นนี่ signature ของเขา ดวงตานะครับเป็นน้ำตา แล้วมากับหยดไฟด้วยนะครับ ใสๆมา เริ่มกล่องนี้เลยดีกว่าอันนี้พี่ได้มานานและ เป็นเอ่อ Labubu นะครับ The Monster Carnival นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สุ่มนะครับ เหมือนกันนะครับนี่ สิบเอ็ด สุ่มเหมือนกัน น่ารักมากเลยอะคอเนี้ย แต่คอนี้ก็เก่าแล้วนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย พี่จะได้น้องคนไหนลาบูบู มา แตนแตนแตนชเวล วีนี่ได้น้อง เหมือนน้องแฟรงเกนสไตน์เลยครับ การ์ดน้องเขา นี่วิสวยนะครับ การ์ดสวยด้วย เป็นช่วงฮาโลวีน น่าจะช่วงฮาโลวีนเหมือนกัน นี่แฟรงเกนสไตน์วิทำดีนะครับ นี่ ตัวน้องเหมือนไข่ลานนะครับ นี่ข้างหลัง แต่หมุนไม่ได้นะ หมุนที่หัก <laughs> หมุนแล้วเดี๋ยวหัก น้องเขาก็มีฐานให้ ฐานให้ยืนด้วยล่ะ มา อุ๊ย น้องใส่เสื้อสีฟ้าเหมือนพี่เลยหรือเปล่า นี่ น่ารักมาก ลาบูบู เสียบดีๆนะครับ ระวังน้อง เดี๋ยวไอ้นี่ของเขาหัก <laughs> นี่ น่ารักมากดูจากมือ เหมือนไข่ลานเดินอะตา ผมแบบว่า <laughs> ผมหน้ามาเตอร์มาก นี่เหมือนไฟไอ้นี่เนาะ ไฟช็อต เดี๋ยวไฟช็อต มากล่องนี้เลย ไม่เสียเวลา อันนี้เป็นสวีทบีนนะครับ สปูกี้ นี่ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ แล้วก็หนึ่ง secret เหมือนกันนะครับ มาลุ้นกัน ว่าพี่จะได้น้องคนไหน น้องคนไหน นี่กันมาในช่วงธีมฮาโลวีนเหมือนกันนะครับ แต่พี่มาแกะช่วงนี้เนาะ <laughs> ธีมฮาโลวีน ก็หลายกล่องอยู่เนาะ ไม่ดูการ์ด จะได้น้องคนไหน มา แตนแตนแตน แตนแตน อุ๊ย ทำไมมีแต่หัว <laughs> ไม่มีแต่หัว แป๊บนึงนะ <laughs> แตนแตนแตน อ้าว แล้วมาเป็นอย่างเงี้ย หลายแตนแล้วนะแตนแตนแตนจบแล้วนะแตนแตนแตนชเวล อันนี้เป็นตัวอุ๊ย ตัวไหนเนี้ย อุ๊ยได้น้องนี่ กองกอยหรือเปล่าอุ๊ยเหมือนน้องนี่เลยอะลาบูบูเลยอะ คู่กันนี่อุ๊ยน่ารัก แตนหลายแตนแล้วนะเนี่ยกล่องนี้ <laughs> มาเรามาประกอบกัน วิเขาน่ารักนะครับเขาแยกออกมาให้ด้วยอ่ะ นี่ เรายังไงอ่ะ นี่เป็นไฟ ถือไฟ แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอตอบก่อนนะ เป็นหัว มียิบย่อยหลายยิบมากเลยอ่ะ ตัว แล้วน้องเขาก็ไม่มีฐานให้ยืนเนาะ น้องไม่มีฐานให้ยืนด้วยนะครับ น่าจะยืนได้นี่ไง นี่ดูตัวน้อง น้องน้องถอดหัวได้อะถ้าเกิดเออลาบูบูถอดหัวได้นี่พี่เอามาใส่กับน้อง <laughs> สวีทบีเลยนะ หวี เลิศ ไม่ได้เป็นในนี้นะครับไม่ได้เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้เออเป็นแม่เหล็กนะสวมไปเลยหมวก อันนี้เป็นเหมือนไฟเลยอะ เป็นไฟ อืม คอ คลิปนี้พี่มีแต่เสียบไอ้นี่มากเลยอะ กลัวเดือยมันหัก นี่อุ้ยน่ารัก ถือไฟ ไฟสีฟ้า นี่อุ้ยน่ารักนะ นี่ครับ หมวกน้องถอดได้ นี่ เหมือนเป็นผีจีนเนาะที่เขากระโดดอะในช่วงหนังหนังจีนยุคเก่าๆอ่ะเฮ้ยน้องยืนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวร่วง น้องเหมือนหนักอ่ะ เหมือนหนักหัว มา อีก สามกล่องเดี๋ยวขอ ไปฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ น้องอยู่ฝั่งนี้นะ อยู่ฝั่งนี้ อันนี้จะมาของรา ของอะไรนะ ฮิโรโนะ <laughs> ของน้องฮิโรโนะ นี่มาอยู่นี่ กังหันอยู่นี่ อุ้ย เนี่ยน้องหนักหัวถอดหัวแล้วกันเนาะถอดหมวกนี่วางไว้ข้าง มานี่หน่อย หลบมา นี้จะมีคอลเลกชันสองกับหนึ่งนะครับ พี่ก็ได้มานานมากเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้มาเปิดเลย งั้นแกะอันนี้ก่อนละกันคอลเลกชันหนึ่งลุ้นเนอะว่าพี่จะได้ตัวไหน เพราะพี่ยังไม่เคยแกะคอลเลกชันหนึ่งเลย ตั้งแต่ ทำคลิปมา เออใช่จำได้ อันนี้แกะบ้างแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่จะได้ซ้ำไหม ของ เอ่อ ฮิโรโนะ มา พอคอลเลกชันสองนี่พี่แกะมาแล้วพี่ได้น้องลูกโป่ง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพี่จะได้ซ้ำไหม มา นี่ซองน้องฉีกง่ายมาก แตนแตนแตนชูเวลอุ้ยยังไม่ซ้ำจ้า อุ้ยน่ารัก น้องหมีขี่คอ ขี่คอเลยอ่ะ นี่ ขี่คอมาเลย น่ารักมาก เนี่ยครับ เสื้อ เดี๋ยวดูมือสิขยับไปไหม มือก็เหมือนจะขยับได้เนาะ อุ้ย ขยับได้จ้า มือขยับมาปิดตา เออเก๋ เนี่ยครับตรงข้างหลังน้องเป็นเป็นเหมือนตุ๊กตาหมีเลยนะครับ ก็จะมีรอยปะรอยอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นของน้องฮิโรโนนะครับ ใส่รองเท้าแตะเสื้อลายแขนยาว อันนี้เขาจะเป็นกิมมิคของเขาเลยเนาะขายหลายคอลเลกชันเลยนะครับ ที่เขามา ทำลักษณะแบบเนี้ย เสื้อแขนยาวบ้างตัวใหญ่กว่าตัวบ้างอย่างเงี้ยครับ นี่การ์ดน้องน่ารัก มาไม่รอช้าเรา ไปอันนึง คอนี้ เดี๋ยวพี่ <laughs> คอนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองเหมือนกันนะครับ พี่ได้น้องลูกโป่งไปแล้วนี่ คลิปแรกๆเลยที่พี่เอามาแกะมาเปิดอ่ะ อันนี้พี่ยังไม่มี มา ลุ้นกัน อืม โอ้ยได้ตามไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ อุ้ยมันเห็นด้วยอ่ะ พี่ว่า ไม่ต้องลุ้นละ <laughs> แตนแตนแตนไม่ต้องลุ้นละ แตนแตนแตนชูแวว มา ชมไว้บ่อยไง ชมไว้บ่อยไง น้องมาให้เลยซ้ำจ้า นี่ แต่น้องสวย <laughs> สวยจริง นี่ ชม ชมบ่อยเลยเลยมาเลย ซ้ำเลย <laughs> ถือลูกโป่ง นี่ ใส่หน้ากาก มีลูกโป่งด้วยนะครับ เหมือนน้องใส่ใส่ชุดนี่ ชุดเอี่ยม คาดเอว น่ารัก กิมมิคเขาจะเยอะมากเลยของน้องฮิโรโนะครับ นี่วางไว้นี่ พี่มาลุ้นอันนี้ดีกว่า จะร่วงไหมอ่ะ วิตน้องนี่น่ารักมากเลยอะตกใจอะตัวใหญ่มาก น้องอันนี้เป็นคอลเลกชันหนึ่ง ก่อนหน้านี้แบบว่าหากันยากมากเลยอะคอลเลกชันหนึ่งแล้วทีนี้เขา ออกมาอะไรนะเขามา ออกมาใหม่อะครับทำมาใหม่อะ หนึ่งสองเขาเรียกว่าอะไรนะ re เนาะ restock เออใช่ restock ก่อนที่ยังไม่ re อะราคาแพงมากอันนี้ restock พี่ก็ได้ในราคา re มา ซึ่งราคาอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทมั้งในสุ่มหนึ่งอะแต่พี่ได้มานานมากแล้วพี่ยังไม่เคยแกะเลยอะ ของคอลเลกชันหนึ่งอันนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเหมือนกันนะครับพี่อยากได้น้องผีอะ ตอนนี้พี่มีแบบ มีผีหลายตัวจะมาคู่กันนี่เขาคอลเลคชันหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ เปิดนี้เลย เก๋ๆ อุ๊ย เราต้องลุ้นละล่ะต้องลุ้นละล่ะ ต้องลุ้น แป๊บนึงนะครับ อาจจะยากนิดนึง กลัวขาดแต่กล่องสวยๆอ่ะ อืม อุ๊ยถุงเขา เป็นเหมือนคอลเลคชันสองเลยเหมือนถุงกระดาษเลยอ่ะ ไม่ได้ถุงพลาสติกเนี่ยครับพิมพ์คำว่าฮิโรโนะอุ้ยแต่ถุงใสเนาะไอ้ถุงถุงไม่ใช่ถุงใสแต่ถุงเรา ส่องสว่างนี่เห็นเลยอ่ะ พี่ไม่ได้ตัวผีละ ตัวผีน้องเขาจะสั้นๆน่ะ อันนี้ดูยาวๆ แตนแตนแตนชเวล อุ้ย สวย ครั้งแรกที่ได้เปิดฮิโรโนะคอลเลคชันหนึ่งอุ้ยสวยอ่ะ นี่การ์ดน้อง น้องเขาชื่อว่า The Fox ใช่ครับสุนัขจิ้งจอกหรือปะ Fox ใช่เนาะนี่ น่ารักมาก เนี่ยครับจะเป็นหน้า เขาใส่หน้ากากอะครับแล้วก็เป็นชุดคอสเพย์ด้วยเนาะเป็นชุดเนี่ย น่ารักมากเลยแต่หางขยับไม่ได้แล้วเขาก็ไม่มี ไม่มีฐานด้วยเนาะเท้าน้อง จุบุจิบิน่ารักมากเลยอะ วิเท้าสวยอะคอลเลคชันหนึ่งทำดีนะครับ ข้างหนึ่งเขียนว่าป๊อปใหม่ข้างหนึ่งเขียนว่าฮิโรโนะนี่ เห็นไหมครับ สวยอะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระดิ่ง น่าจะเป็นกระดิ่งนะครับ นี่ เขาก็จะเขียน นี่ใส่หน้ากาก เหมือน เหมือนอะไรเนาะ จิ้งจอกเหมือนของทาง ทางญี่ปุ่นไหม ตรงนี้ครับ จิ้งจอกขาวปะ เนาะ เพราะน้องเป็นสีขาว แล้วดูตาน้อง แต่ตาของฮิโรโนะเขาก็จะแบบ เหมือน เหมือนตา ตาไอเนี้ยครับ น้องแบบมองเราอะ มีแบบ layer อะเออใช่ว่า layer นี่ น่ารักมาก นี่ คลิปนี้ก็เต็มเต็มเลย จัดกันไปเต็มเต็มเลย พี่ก็เอามา เปิดสุ่มกันเนาะ นี่ ให้ดูว่ามีคอลเลกชันไหนบ้างที่พี่แบบไปไป ไปสอยมาแล้วก็นานมากแล้วก็ตั้งแต่ปีที่แล้วอะหลายเดือนมาก นี่ก็เอามา เปิดให้น้องๆดูกันเลยเนาะ นี่น่ารักไหมน่ารักไหม ชอบตัวไหนก็คอมเมนต์กันมานะ ส่วน ทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวนี้พี่ชอบตัวไหนมากที่สุดหรอ พี่ชอบตัว นี้ น่ารัก ดูแบบ ดูมีอะไรอะ่ะ แต่หลายตัวก็มีอะไรอยู่เนาะ แต่ชอบตัวนี้มันคือเหมือนมันเหมือนได้ได้สองตัว แล้วก็หมี หมีตัวใหญ่มากอ่ะเนี่ย เหมือนได้สองตัวในหนึ่งไอเนี้ย อืม เหมือนคุ้ม มันคุ้มเนาะ แล้วน้องเขาเนตมือปิดตาด้วยมือขยับด้วย หมีเนี่ย เหมือนได้สองตัว น่ารักมาก น้องใส่กางเกงด้วยนะ นี่กางเกง เสื้อ น่ารักอ่ะ นี่ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ